Toyota Vios 1.5e ปี 2017 ผ่อนเพียงเดือนละเพียงแค่ 5,800 บาท ตลอดอายุสัญญาได้เป็นโฉม Minor Change แล้วเรียบร้อยคันนี้ สีเทาสวยๆ ไฟหน้า multi-reflector พร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าสวยๆ สภาพสมบูรณ์เดิม มาพร้อมกระจกมองข้างเป็นระบบปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย ภายในตัวรถตกแต่งเป็นโทนสีดำได้เป็นเบาะผ้าเดิมโรงงาน ไฟท้ายเดิมโรงงานสวยๆ ไม่เคยมีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนสำหรับคันนี้ ถ้าสนใจนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดคันนี้มาได้เลยนะคะ และฝากกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดรอบคันคันนี้กันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับนุชที่บริษัทเพชรยนต์รถมือสองกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็มีอัปเดตรถ Vios นะคะ สวยๆ มาให้รับชมกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้เป็น Toyota Vios 1.5e นะคะ ปี 2017 นะคะ ราคาอยู่ที่ 349,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเดือนละเพียงแค่ 5,800 บาท ตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ บอกเลยว่าราคาสุดพิเศษและผ่อนสบายๆนะคะ เป็นตัว minor change แล้วเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าการันตีโครงสร้างนะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอไมล์มาแน่นอนนะคะ เป็นไมล์เดิมไมล์แท้โรงงานเลย นะคะสำหรับคันนี้นะคะไมล์ใช้งานเพียงแค่ 140,000 กิโลเท่านั้นเลยนะคะ ได้ปี 2017 ถือว่าคุ้มค่า ผ่อนสบายๆเลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะ พนักงานบริษัทรายได้ 15,000 บาท คันนี้ออกคนเดียวได้ไม่ต้องใช้คนค้ำเลยเนาะออกได้ทุกอาชีพด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดยอดจัดกันบ้างกับคันนี้นะคะสำหรับลูกค้ามีประวัติเครดิตดีนะคะ จัดยอดได้เต็มนะ ออกรถฟรีดาวน์0บาท ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมมาแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดรอบคันกันเลยเนาะเรามาเริ่มดูในส่วนของด้านหน้าตัวรถคันนี้นะคะ ได้เป็นกระจังหน้าสีดำสวยๆนะคะ สภาพสมบูรณ์เดิมโรงงานเนาะไฟหน้า multi-reflector โคมไฟใส่กิ้ง สภาพสมบูรณ์เดิมโรงงาน มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะคะ รอยเหลี่ยมคมชัดเดิมโรงงานแบบนี้ก็ยังมีให้เห็นนะคะ ของเรานะคะเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะคะไม่เคยมีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ส่วนตัวแม็กคันนี้นะคะ ได้เป็นแม็กเดิมโรงงานขอบ 15 นะคะ ยางปี 2022 ทั้ง 4 เส้นเลย ดอกยางยังใหม่ นะคะ ยังใหม่กริบเลยนะคะ ยังใช้งานได้ยาวๆเนาะ มากันต่อในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นกระจกไฟเลี้ยวมาในตัวแล้วนะคะ เป็นระบบปรับไฟฟ้าด้วยนะคะสำหรับคันนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย กระจกหน้านะคะ ได้เป็นกระจกเดิมโรงงานนะคะ และที่สำคัญนะคันนี้บอกเลยว่าได้ผ่านการตรวจนะคะ ในทั้งหมดของในตัวรถนะคะ เพราะฉะนั้นการันตีได้เลยว่ารถของเราเนี่ยคันนี้ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนนะคะ สีเดิมรอบคันสวยๆนะคะ ได้เป็นสีเทานะผ่อนสบายๆเดือนละเพียงแค่ 5,800 บาทตลอดอายุสัญญาเลย โครงสร้างเดิมนะคะ กระจกรอบคันก็ได้เป็นกระจกเดิมโรงงานแบบนี้นะคะ มาพร้อมในส่วนของสัญญาณกันขโมยติดตั้งมาให้แล้วจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ภายในตัวรถคันนี้นะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีดำได้เป็นเบาะผ้าสีดำสวยๆ สภาพสมบูรณ์แบบนี้นะคะ เบาะผ้าเดิมแท้โรงงานนะ ภายในตัวรถนะคะเดิมๆออปชันเดิมๆนะคะ ได้เป็นออปชันเดิมทั้งหมดเลยนะคะคันนี้ ลูกเล่นเครื่องเสียงคลาสสิกเดิมโรงงานนะคะ ระบบแอร์ปรับมือ หัวเกียร์เรียบเนียนนะคะ ไม่มีร่องรอยการถลอกแน่นอนนะคะ ในส่วนของตัว โครงสร้างนะน็อตทุกตัวสภาพสมบูรณ์เดิมนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะแต่อย่างใดนะคะ เป็นน็อตเดิมๆโรงงานเลย แผงประตูด้านข้างก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นแผงประตูเดิมโรงงานนะไม่มีริ้วรอยการถลอกขีดข่วนหรือว่าเปลี่ยนมานะคะน็อตทุกตัวสภาพสมบูรณ์เดิมแบบนี้เลยนะคะ และคันนี้นะคะได้เป็นแผ่นเพจให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ แผ่นเพจเดิมโรงงานนะคะ เสาบีน็อตทุกตัวสภาพเดิมโรงงานแบบนี้ ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะเลยนะคะน็อตทุกตัวอยู่สภาพสมบูรณ์นะนี่สวยๆเลยนะ ผ่อนเพียงละเดือนแค่ 5,800 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ได้รถปี 2017 ไปใช้งานเลยสวยๆเนาะเบาะด้านหลังได้เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกัน สภาพสวยๆเดิมๆรอบคันนะคะคันนี้ได้เป็นสภาพเดิมโรงงานทั้งหมดเลย ไม่เคยมีประวัติพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ รอยน็อตต่างๆนะ รอยน็อตรอยตัว เมคอาร์คต่างๆ อยู่ครบหมดนะคะคันนี้โครงสร้างเดิมแน่นอน ไม่เคยมีประวัติการเปลี่ยนนะคะ ในส่วนของ ประตูมาแน่นอนนะคะ ด้านข้างหรือว่าสีรอบคันเนี่ยก็ได้เป็นสีเดิมโรงงานเลยนะคะ ด้านหลังตัวรถคันนี้นะคะ ก็ได้เป็นไฟท้ายเดิมนะคะ มาพร้อมกันชนด้านล่างติดตั้งไฟทับทิมมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะระบบนะคะในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหลังคันนี้เราก็มีมาให้แล้ว 2 จุดแบบนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นการันตีโครงสร้างได้เลยนะคะ รถคันนี้เดี๋ยวนุชจะพาไปรับชมนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันบ้างเนาะว่าคันนี้นะคะ เก็บข้าวของได้เยอะไหมเดี๋ยวนุชพาไปรับชมกันได้เลยค่ะ มากันต่อค่ะในส่วนของด้านหลังนะคะ ฝาท้ายเดิมแน่นอนนะคะน็อตทุกตัวสภาพสมบูรณ์รอยเมคอาร์คต่างๆ รอยกลมๆเดิมแท้โรงงานทั้งสองฝั่งเลยนะคะ มาด้านล่างที่ห้องเก็บสัมภาระคันนี้ก็กว้างขวางค่ะ กระเป๋าเดินทางได้ 4-5 ใบแน่นอนนะคะสำหรับตัวนี้บอกเลยว่าไม่เคยมีประวัติชนท้ายมานะคะยางอะไหล่แม่แรงนะคะ ถุงเครื่องมือคันนี้มีครบให้หมดเลย ไม่เคยมีประวัติการติดแก๊สมาแน่นอนนะคะ เป็นรถน้ำมันเดิมเบนซินเดิมโรงงานนะคะ สวยๆนี่นะคะ สีรอบคันได้เป็นสีเดิมอย่างที่น้องนุชแจ้งเลยนะคะ คันนี้สมบูรณ์มากลูกค้านะคะรถจากหน้าป้ายไป 20,000 บาทเลยนะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 369,000 นะคะ วันนี้นุชลดให้เลย 20,000 เหลือเพียงแค่ 349,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเดือนละเพียงแค่ 5,800 บาทตลอดอายุสัญญาสวยๆนะคะ แผงประตูด้านข้างนี่เห็นไหมสวยๆเลยไม่มีริ้วรอยนะคะ สภาพสมบูรณ์ รอยน็อตต่างๆ รอยเมคอาร์คต่างๆ สภาพเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะแต่อย่างใด สภาพสมบูรณ์เดิมโรงงานนะคะ ภายในตัวรถกว้างขวางสะอาดสะอ้านน่าใช้งานนะคะ คันนี้เบาะก็ได้เป็นเบาะผ้าสวยๆแบบนี้ให้นะคะ เดิมๆโรงงานด้วยนะ ไม่เคยผ่านการแต่งมาแน่นอนนะคะ คันนี้ใครที่กำลังมองหา Vios นะคะมือสองไว้ใช้งานนะคะ แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ลูกค้าได้เป็นรถสวยๆไปใช้งานนะ โครงสร้างน็อตทุกตัวเดิมแท้โรงงานนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะเลยนะคะ แผงประตูด้านข้างก็นะคะ มาพร้อมที่เปิดปิดกระจกออโต้ central lock เรามีให้หมดแล้วเรียบร้อย สวยๆ สมบูรณ์เลยนะคะเดี๋ยวนุชพามาดูในส่วนของภายในตัวรถกันบ้าง สตาร์ทเครื่องให้เห็นเลยนะคะสำหรับตัวนี้ได้เป็นพวงมาลัย3ก้านนะคะ เป็นพวงมาลัยหุ้มด้วยหนังนะคะ ไม่มีร่องรอยการถลอกนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะ ให้ไมล์ที่โชว์ปัจจุบันนะคะ 152,028 กิโลไมล์เดิมแท้โรงงานนะคะ สามารถตรวจเช็คประวัติศูนย์ได้เลย แล้วก็ในส่วนของตัวรถเล่นเครื่องเสียงคันนี้นะคะ เชื่อมต่อ FM AM ได้นะคะบลูทูธ ได้ต่อสาย USB ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มาพร้อมระบบแอร์ปรับมือค่ะ คันนี้ปรับได้4ระดับนะคะ แอร์เย็นฉ่ำสภาพสมบูรณ์เลยนะคะ สวยๆ ภายในนะคะ ออปชั่นเดิมๆนะ แล้วก็บอดี้เดิมๆนะคะ ภายในตัวรถที่บังแดดนะคะ คันนี้ยังใหม่เอี่ยมเลยนะ จากป้ายแดงเลยนะคะ ลูกค้ายังไม่ผ่านการแกะออกแต่อย่างใดนะคะ เดี๋ยวหนูให้ดูในส่วนของสคบบ้าง สำหรับคันนี้นะคะรถจากหน้าป้ายไป 20,000 บาทเลยนะคะ จากราคาตั้งขายอยู่ที่ 369,000 บาทนะคะ วันนี้เราลดไป 20,000 เหลือเพียงแค่ 349,000 บาทนะคะ เป็นตัว 1.5e เนี่ยค่ะนี่เลยสวยๆ ไม่ใช้งานนะคะ ปกติสวยๆ เป็นอันดับที่ 2 ด้วยนะคะ ลูกค้าคันนี้บอกไปเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน ผ่อนเดือนละเพียงแค่ 5,800 บาทตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ ได้รถสวยๆ ไปใช้งานนะ ห้ามพลาดกับคันนี้เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะสำหรับใครที่สนใจรถมือสองนะคะ อยากได้รถไว้ใช้งานนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดนุชมาได้นะ ตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะ สีเดิมสวยๆ รอบคันคันนี้นะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดกันเลยนะ ด้านหน้าตัวรถสภาพเดิมๆโรงงานนะคะ ไฟหน้าในส่วนของไฟหน้าโคมไฟใส่เก๋งสภาพเดิมสมบูรณ์เดิมโรงงานแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนุชจะพาไปรับชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างกับคันนี้ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันได้เลยค่ะ เรามาต่อในส่วนของตัวห้องเครื่องคันนี้นะคะ สภาพห้องเครื่องคือเป็นเครื่องเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ภายในตัวห้องเครื่องเนี่ยสมบูรณ์เดิมโรงงานน็อตทุกตัวสภาพเดิมน็อตเดิมโรงงานทั้งหมดนะคะ ไม่เคยผ่านการยำเครื่องหรือว่าชนหน้ามาแน่นอนการันตีได้เลยคานหน้านะคะ รอยกลมๆหรือว่ารอยน็อตต่างๆ สภาพเดิมไม่มีร่องรอยการขยับหรือว่าแกะไขงัดแงะนะคะ รอยเมคอาร์คต่างๆ สภาพสมบูรณ์เดิมโรงงานเลยนะคะ ทั้งสองฝั่ง รอยน็อตยึดฝากระโปรงก็เดิมแท้นะคะ ไม่มีการขยับเขยื้อนหรือว่าร่องรอยการแกะไขงัดแงะนะคะ นี่สวยๆ ฝากระโปรงรอยเมคอาร์คมชัดนะคะ รอยตัวกลมๆ สติกเกอร์ต่างๆ ติดตั้งมาให้จากโรงงานคันนี้ก็ยังเดิมแท้โรงงานเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะคันนี้สามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะ หรือว่าลูกค้าจะมาลองรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนั่นเองนะคะ หรือว่าโทรสอบถามรายละเอียดนุชมาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะ 091 444 7982 นุชเพชรยนต์นั่นเองนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันมาได้เลยนะคะสำหรับใครที่ไม่สะดวกมาจัดไฟแนนซ์นะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึง หน้าบ้านเลยนะคะ ให้กับคุณลูกค้า ถ้าสนใจนะคะรีบติดต่อสอบถามรายละเอียดเข้ามาสำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถเข้ามาใหม่นั่นเองสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ